สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูสับแบบบ้านๆนะคะทำง่ายๆค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีเส้นนะคะ ใครจะใช้เป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบะหมี่ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ นี่เป็นกระเทียมเจียวนะคะ ซุปก้อนหมูค่ะ หมูสับ เลือดนะคะ ถั่วงอกค่ะ ต้นหอมซอย วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำน้ำใส่หม้อตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วใส่ซุปก้อนของเราลงไปค่ะ ถ้าใครทานหลายคนก็เพิ่มปริมาณซุปก้อนแล้วก็น้ำได้นะคะ พอซุปก้อนเราละลายดีแล้วนะคะ ใส่เลือดลงไปค่ะ แล้วก็หมูสับของเรานะคะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เดือดอีกรอบนะคะ จนหมูสับของเราแล้วก็เลือดสุกดีนะคะ ทีนี้เราจะไปลวกเส้นกันค่ะ ต่อมาเราจะมาลวกเส้นกันนะคะ ใส่เส้นแล้วก็ถั่วงอกลงไปลวกเลยค่ะ ลวกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เส้นสุก แล้วเราก็ตักขึ้นค่ะ ตอนนี้น้ำซุปก็สุกดีแล้วนะคะ หมูทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะไปจัดใส่ถ้วยกันนะคะ
เย่มาแหมเปิด YouTube ไปเปิด YouTube มาเจอก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวซะงั้น <laughs> อ้าวชิมน้ำก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเฮ้ย ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยดีกว่าบางร้านที่เราไปกินอีก นี่ทำได้ยังไงวะน้ำซุปแบบนี้ อร่อยกว่าร้านที่ไปกินอีกนะเนี่ย โอ้เส้นใหญ่มันคีบลำบากเหลือเกิน อืม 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 เยี่ยม หมูล่ะ อืม ถ้าตามร้านมันจะคาวนะเนี่ยแต่นี่โอเค อืม เลือด อืมอืม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไป โซโล่ก๋วยเตี๋ยวพวกนี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้วู้ฮู้